อาหารเช้าของครูวันนี้นะคะ วันนี้เราเชิญเป็นอาหารเช้า ครูวันนี้ค่ะ ซึ่งเขาจะมาประชุมการทำงานนะคะ แล้วเราก็ได้จัดอาหารเช้าไว้ เพื่อเลี้ยงอาหารเลี้ยงครูนะคะ วันนี้ก็จะมาเรื่อยๆ100กว่าคนนะคะ ครูของโรงเรียนเรามี100กว่าคนค่ะ ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะทยอยกัน แล้วเขาก็จะประชุมกันนะคะ นี่บังเกตค่ะ บังเกตนะคะ ก็เขาก็จะทยอยมากินอาหารเช้ากันนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ มี smör มี ost มีชีสนะคะ แล้วก็มี ผัก ป๊อปอายค่ะ แล้วก็เนี่ย แฮมค่ะ แล้วก็ผักสดนะคะ โดยเฉพาะอันนี้ สุดยอดค่ะ อร่อยมากนะคะ ข้างในมีไส้ค่ะ เขาก็จะกวนกับ ดำๆนี่เขาจะเรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ กวน แล้วอันนี้เขาก็จะกิน พวกนี้เขาจะกินกับ skinka กินกับผัก สอดไส้นะคะ สอดไส้ แล้วก็จะมีน้ำส้ม มีนมให้นะคะ มีน้ำส้ม มีนมนะคะ วันนี้เราก็ให้ดูวันนี้อาหารเช้าของครูนะคะ แล้วก็มี กาแฟ ซึ่งเป็นวันแรกครูจะมาประชุมกันนะคะ100กว่าคนค่ะ ครูทั้งเฉพาะครูนะคะ เพราะครูนะคะ แล้วเราก็มีกาแฟนะคะ กาแฟเราก็ตั้งไว้ตรงนี้ กาแฟของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นอาหารเช้าค่ะ โดยเฉพาะอันนี้นะคะ อันนี้ของเราค่ะ งามมากค่ะ น่ากินมากค่ะ อร่อยค่ะ ลองชิมแล้วหนึ่งอันเมื่อวานนี้ ผักของเรานะคะ สวยงามค่ะ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ วันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เรามีพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่วันนี้เป็นอาหารเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ถ้าชอบคลิปจะได้มีกำลังใจและทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ